คอนเทนต์วอนยองวอนใจ วอนยองจากแบบนี้เป็นแบบนี้ จากแบบนี้เป็นแบบนี้ แล้วก็จากแบบนี้เป็นแบบนี้ ให้ทายว่ามีอะไรเปลี่ยนไป และถ้ายังไม่ชัดมากพอนะ ดูนี่ โอเคนะ ปากนั่นเองคือจะบอกว่าปากแบบนี้จะทำให้หน้าเราดูหวานขึ้นละมุนขึ้นแล้วก็จะทำให้หน้าเราดูเด็กลง อันนี้คือเราไปเคาะทริควิธีการวาดปากแบบนี้ จากช่างแต่งหน้าไอดอลเกาหลีต่างๆใดๆ คือเขาไม่ได้ใช้เทคนิคนี้กับวอนยองอย่างเดียว คือเขาใช้กับไอดอลหลายๆคนเลย แล้วจะบอกว่ามันเห็นผลจริง ใครที่ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่ามีประโยชน์อ่ะ ควร save เก็บไว้รัวๆเลย เริ่ม
วิธีที่ 1 คือการยกมุมปากจากการทำปากให้เป็นตัว V หลังจากนั้นก็ใช้ลิปสติกแบบแท่ง วาดให้ยกมุมปากขึ้นประมาณ 2-3 มิล วิธีนี้ก็จะช่วยทำให้มุมปากของเราดูยกขึ้นมาทันที วาดรอบขอบปากจนถึงมุมปากบนสุดแบบนี้เลย หลังจากนั้นให้วาดเป็นขีดตรงมุมปากบนสุด วาดขอบปากทั้งปากบนและปากล่าง วิธีนี้ก็จะทำให้รูปปากของเราชัดขึ้น ต่อมาเราก็จะใช้แปรงแบบนี้ blend สีที่วาดขอบปากเข้าไปด้านใน วิธีนี้ก็จะทำให้ปากเราดูอวบอิ่มขึ้นมาทันที ต่อมาเราก็จะใช้ลิปสติกสีที่วาดบนริมฝีปากบนให้เป็นรูปตัว Y แบบนี้เลย หลังจากนั้นก็วาดต่อตามแบบในคลิปเลย พอวาดได้รูปแบบนี้แล้ว ใช้แปรงเกลี่ยสีให้เข้ากัน ทุกคนสังเกตจุดนี้ให้ดีๆ ใช้แปรงเกลี่ยให้ฟุ้งจากที่เราวาดก็พอ สุดท้ายก็ใช้ลิปกลอสเข้าไปบนจุดกลางของปากบนและปากล่าง
แค่นี้ก็ได้ปากแบบวอนยองวอนใจแล้ว
เป็นไอดอลเกาหลีได้เลย